ครับ สวัสดีครับนักเรียนครับ พบกันในคลิปรายวิชาเทคโนโลยีนะครับ วิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ นะครับ เเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ เครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับเรา เได้เรียนเกี่ยวกับเรื่อง หัวข้อนะครับ เครือข่ายคอมพิวเตอร์ไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาเรียนในหัวข้อการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ นะครับ การใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ บริการบนอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่ได้รับความนิยมก็คือการเข้าสู่เว็บไซต์ต่างๆนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีองค์ประกอบนะครับในการ การที่เข้าสู่เว็บไซต์ต่างๆนะครับ ยังมีองค์ประกอบนะครับที่ นักเรียนจะต้อง ควรรู้จักนะครับ ก็จะมี ดังนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันเลยนะครับ องค์ประกอบของการเข้าเว็บไซต์นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ หนึ่งเลยตัวเว็บไซต์เองเลยนะครับ เว็บไซต์หมายถึงอะไร นะครับ เป็นแหล่งเก็บข้อมูลต่างๆ ที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตนะครับ เว็บไซต์นะครับ สอง เว็บเบราว์เซอร์นะครับ ก็คือ เป็นโปรแกรมหรือว่าเป็นซอฟต์แวร์นะครับ ในเครื่องคอมพิวเตอร์ สำหรับแสดงข้อมูลต่างๆนะครับ ทั้งข้อความ ภาพเสียงนะครับ ในการที่เราจะต้อง ในการที่เราจะเข้าสู่เว็บไซต์ต่างๆนะครับ จะต้องผ่าน โปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์นะครับ เพื่อว่า จะได้เปิดเว็บไซต์ได้นะครับ ตัวอย่าง ที่ตรงหน้าจอนะครับ ก็จะมี โปรแกรม Microsoft Edge นะครับ แล้วก็โปรแกรม Google Chrome นะครับ จริงๆแล้วนะครับเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยมันมีอีกหลายตัวนะครับ เดี๋ยว ครูจะมาพูดถึงเว็บเบราว์เซอร์นี้กันก่อนนะครับว่า อันดับความนิยมในการใช้เว็บเบราว์เซอร์ในประเทศไทยนะครับ มี ตัวไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกับเว็บเบราว์เซอร์นี้ก่อนนะครับ อันดับที่เก้านะครับ เรามาดูความนิยมนะครับของการเข้าสู่อินเทอร์เน็ตนะครับ ผ่านตัวเว็บเบราว์เซอร์กันนะครับ ที่ ได้รับความนิยมกันนะครับ อันดับที่เก้าก็คือ เว็บเบราว์เซอร์ที่ชื่อว่า Internet Explorer นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่า ไอ อี นะครับ ก็คือเป็นของบริษัท Microsoft นะครับ แต่ ในปัจจุบันเนี้ย ไม่ค่อยได้รับความนิยมสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ตัวนี้นะครับเขาไม่ค่อยได้พัฒนาอะไร ไม่ค่อยนะพัฒนาหน้าตรงหน้าตาให้มีความแปลกใหม่สักเท่าไหร่นะครับ ก็เลย ไม่ค่อยได้รับความนิยมนะครับ แต่ จะสังเกตได้ว่า เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ จะมี เว็บเบราว์เซอร์ Internet Explorer ตัวนี้ติดประจำเป็นพื้นฐานของเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว เพราะว่า ได้ลงปฏิบัติการของตัว Microsoft มานะครับ ก็เว็บเบราว์เซอร์ตัวนี้นะครับ เป็นของบริษัท Microsoft นั่นเองนะครับ อันดับที่แปดนะครับ Android Browser นะครับ อันนี้อยู่ใน จัดอันดับได้เป็นอันดับที่แปดนะครับ <coughs> ก็จะอยู่บน โทรศัพท์นะครับ รุ่นเก่าๆระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ก็ ลองสังเกตดูถ้า ที่บ้านมีโทรศัพท์รุ่นเก่าๆนะครับ ในปฏิบัติการ Android นะครับ จะมีเว็บเบราว์เซอร์ตัวนี้ติดตั้งอยู่นะครับ ต่อไปจะเป็นเว็บเบราว์เซอร์ ยู ซี Browser นะครับ ก็ ตัวนี้ไม่ค่อยพบเจอกัน นะครับ ไม่ค่อยพบเจอกันสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า จะนิยมใช้นะครับ ใน พวกประเทศนะครับ ที่ต่างประเทศก็จะใช้ในที่ประเทศอินเดียนะครับ อินโดนีเซียสักส่วนใหญ่นะครับ ก็ จุดเด่นของเว็บเบราว์เซอร์ ตัวนี้นะครับ ก็คือบีบอัดข้อมูลนะครับ เพื่อให้ประหยัด ทรัพยากรในการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะประหยัดนะครับ แต่ว่าทางประเทศไทยเนี่ย ไม่ค่อยนิยมใช้กันสักเท่าไหร่นะครับ อันดับที่หกนะครับ ก็คือเว็บเบราว์เซอร์ที่ชื่อว่า Opera นะครับ Opera นะครับ ก็มีความสามารถ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่ว่า ไม่ค่อยได้รับความนิยมนะครับ เป็นผลมาจาก ตัวเจ้าของบริษัทนะครับ ไม่ค่อยได้ทำการตลาดสักเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยได้อัปเดตสักเท่าไหร่ ผู้คนก็ไม่ค่อยได้ รู้จัก จะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับ ต่อไปอันดับที่ห้าเว็บเบราว์เซอร์ Samsung Internet นะครับ อันนี้ก็ ค่อนข้างจะ จะพบเห็นกันบ่อยนะครับ ก็จะมี พบเห็นกันในพวกอุปกรณ์มือถือแท็บเล็ตของ Samsung นะครับ ก็มาอยู่ในอันดับที่ห้านะครับ อันดับที่สี่นะครับ ก็เป็นเว็บเบราว์เซอร์ของ Firefox นะครับ Firefox หรือ จิ้งจอกไฟนะครับ หรือหมาป่านะครับ ถ้าพูดถึงปัจจัยเชิงลึกนะครับ ก็ความสามารถก็คือ ไม่ค่อยได้กินแรมเท่าไหร่นะครับ แต่ ก็ไม่ค่อยนิยมใช้กัน เพราะว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง การทำโฆษณาการทำตลาดของบริษัทค่ายนี้นะครับ คนเริ่มก็ไม่ค่อยมา เล่นในเว็บเบราว์เซอร์ตัวนี้นะครับ อันดับที่สี่นะครับก็จะถูก พัฒนาขึ้นมานะครับ ก็เป็น อออยู่ในค่ายของ Microsoft Microsoft เช่นเดียวกันนะครับ พัฒนามาจาก Internet Explorer นะครับ หรือ ไอ อี นะครับ ก็ เขาจะไม่พัฒนาตัวนั้นแล้ว แล้วก็จะมาพัฒนาตัวนี้นะครับ ก็ ขึ้นอยู่ในอันดับที่สามนะครับ อันดับที่สองนะครับเว็บเบราว์เซอร์ที่ชื่อว่า Safari นะครับ แน่นอนว่า หลายๆคนนะครับ คงจะพบเจอพบเห็น รูปไอคอนแบบนี้นะครับ ในโทรศัพท์ ยี่ห้อ Apple นะครับ ซึ่งมีอยู่ทุกเครื่อง นะครับ ของยี่ห้อ Apple นะครับ เพราะว่า มันอยู่ในค่ายของ Apple นั่นเองนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นพวก โน้ตบุ๊ก เน็ตบุ๊กนะครับ หรือระบบปฏิบัติปฏิบัติการ iOS นะครับ ก็จะมีเว็บเบราว์เซอร์ตัวนี้อยู่ประจำอยู่ที่เครื่องทุกเครื่องนะครับ ต่อไปอันดับหนึ่งเลยนะครับ แน่นอนนะครับว่าทุกคนคงจะรู้จักนะครับ คงจะเห็นหน้าตากันเวลา ที่จะเข้าสู่เว็บไซต์เข้าอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับ ทุกคนก็น่าจะมาคลิกที่ ไอคอนรูปนี้นะครับ ก็คือ Google Chrome นั่นเองนะครับ ก็ ใช้ง่ายนะครับเว็บเบราว์เซอร์ตัวนี้นะครับ เข้าไปถึงก็มีหน้าจอโล่งๆนะครับ แล้วก็มี ช่องเอาไว้ search หาสิ่งที่ต้องการนะครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาต่อกันการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ในการเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เราจะต้องพิมพ์ชื่อของเว็บไซต์นั้น นะครับ ในช่องที่ ใช้กำหนดที่อยู่ของเว็บไซต์ก็คือแถบ ด้านบนนะครับ หมายเลขสามนะครับช่องหมายเลขสามนะครับแล้วก็ชื่อเว็บไซต์ของ เว็บที่เราต้องการจะพบเข้าไปนะครับ ยู อาร์ แอล นะครับแถบนี้ช่องนี้เรียกว่า ยู อาร์ แอล นะครับ ส่วนหมายเลขสี่นะครับเป็นส่วนที่ทำหน้าที่เชื่อมต่อและก็แลกเปลี่ยนข้อมูลต่างๆบนอินเทอร์เน็ตนะครับ นี้ ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู หรือ ดับเบิลยู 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 นะครับเป็นบริการอินเทอร์เน็ตนะครับบริการนี้คือเปิดเว็บไซต์ต่างๆนั่นเองนะครับ หก เว็บเพจนะครับเว็บเพจก็คือหน้าต่างของเว็บไซต์นะครับโดยทั่วไปแล้วเว็บไซต์จะประกอบไปด้วยเพจต่างๆนะครับหลายๆเพจรวมกันนะครับ ก็จะเป็น ลิงก์มาให้นะครับหน้าตา หน้าต่างของเว็บเพจนะครับก็จะมี เว็บไซต์หน้าตาของเว็บไซต์นะครับก็จะมีดังตัวอย่างที่ภาพนะครับ ทีนี้โฮมเพจล่ะโฮมเพจคืออะไร เป็นหน้าแรกนะครับของเว็บไซต์นั้นนะครับเมื่อเราเปิดเว็บไซต์ ต่างๆขึ้นมาแล้วเนี่ยหน้าแรกที่เราที่เราปรากฏให้เห็นเลยนะครับมีชื่อเรียกว่า โฮมเพจนะครับโฮมเพจนะครับ ต่อมานะครับลิงก์นะครับ ภายในเว็บไซต์นะครับเรา สามารถนะครับเชื่อมต่อไปยังส่วนอื่นๆได้นะครับเช่นหน้าแรก ติดต่อบริษัท อะไรแบบนี้ ระบบจัดการเหมือนในตัวอย่างนะครับก็จะมี ให้ลิงก์ให้กดลิงก์ไปยังส่วนต่างๆนะครับ ก็โดยตำแหน่ง ที่เชื่อมต่อไปนั้นนะครับเรียกว่าลิงก์นะครับซึ่งจะมี เป็นหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งข้อความทั้งรูปภาพหรือว่าจะเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ ก็จะดูภาพประกอบไปด้วยนะครับตอนนี้จะเป็นลิงก์นะครับในเมื่อ กรณีที่เราเอาเมาส์ไปวางนะครับที่มันเป็นลิงก์นะครับ ลูกศรเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น รูปมือนะครับรูปมือสีขาวนะครับ รูปมือสีขาวนะครับนี่ก็คือโฮมเพจและลิงก์นะครับที่อยู่ภายใน เว็บไซต์นั่นเองนะครับ ทีนี้การเริ่มใช้อินเทอร์เน็ตนะครับการเริ่มใช้อินเทอร์เน็ต ทำยังไงเราทำยังไงบ้างนะครับ เมื่อเราเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์มาแล้วนะครับ ทำการเชื่อมต่อกับเราเตอร์ เอ่อไม่ว่าจะค่ายไหนก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้ให้เราเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ กรณีที่ เว็บเบราว์เซอร์ของเรามีไอคอนอยู่ที่หน้า เดสก์ท็อปแล้วนะครับ เราสามารถดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีรูปของ เว็บเบราว์เซอร์ที่เราใช้อยู่นะครับ ก็คือ Google Chrome อะไรเนี้ยเอ่อ ไอ อี แล้วแต่นะครับ ถ้ามันปรากฏอยู่บนหน้าจอแล้วเราก็สามารถคลิกได้นะครับ ถ้าเกิดว่า มันไม่มีไอคอน แสดงอยู่นะครับ ให้เราคลิกเมาส์นะครับ ที่ปุ่มเมนู Start นะครับ ซึ่งเมนู Start นั้นก็คือ อยู่ที่ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างซ้ายมือนะครับ ตรงมุม มุมด้านล่างซ้ายมือนะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับ ก็เราสามารถเลื่อนนะครับลูกกลิ้งเมาส์นะครับ เลื่อนหาเว็บเบราว์เซอร์ที่เรา จะเข้าสู่อินเทอร์เน็ตไปนะครับ แต่ต้อง ต้องทราบด้วยนะครับว่า เครื่องของเราเนี่ยมันมีเว็บเบราว์เซอร์ ชื่อว่าอะไรแบบไหนนะครับ สามารถเข้าไปได้เลย นะครับ ทีนี้เมื่อ ขึ้นมาแล้วเมื่ออันนี้ในคลิปนี้สมมุติของเว็บเบราว์เซอร์ของ Google Chrome นะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เราทดลองพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็กด Enter นะครับ หน้าต่าง ของโปรแกรม ก็จะขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ครูขอถามนักเรียนหน่อยนะครับ นักเรียน มักจะเข้าใช้อินเทอร์เน็ตด้วยวิธีใดนะครับ เพราะเหตุใดนะครับ อันนี้คิดในใจนะครับ คิดในใจลองตอบดู นะครับ เอาละครับ ในการใช้อินเทอร์เน็ตก็ มี ประมาณนี้นะครับ ทีนี้คำถามท้ายหน่วยนะครับคำถามท้ายหน่วย นอกจากการใช้งานอินเทอร์เน็ตแล้ว นะครับ เอาขอโทษนะครับ นอกจากการใช้งานอินเทอร์เน็ตด้วยโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome แล้วนะครับ นักเรียนเคยใช้โปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์อะไรอีกบ้าง นะครับ นอกจากการใช้อินเทอร์เน็ต ด้วยโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome นักเรียนเคยใช้โปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์อะไรอีกบ้าง นะครับ วิธีการส่งคำตอบนะครับ ให้นักเรียนเขียนลงในสมุดนะครับ ให้นักเรียนเขียนลงในสมุดนะครับ ว่านักเรียนเคยใช้ โปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ ชื่อว่าอะไร ชื่ออะไรนะครับ ในการเข้าใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ นั่นคือวิธีที่หนึ่งนะครับสองให้นักเรียนอัดคลิปมานะครับอัดคลิปมา พูดว่า เอ่อเคยใช้โปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์อะไรบ้างนะครับ ทำสองวิธีการ เลือกวิธีการใดวิธีการหนึ่งนะครับจะเขียนก็ได้จะอัดคลิปก็ได้นะครับแล้วแต่ นักเรียนนะครับ ถ้า ทั้งสองทั้งสองอย่างนี้เวลาส่งการบ้านนะครับให้ส่งในไลน์ส่วนตัวครูนะครับ ให้ส่งในไลน์ส่วนตัวครูนะครับอย่าส่งในห้องเรียนนะครับเพราะว่า ในห้องเรียน มี นักเรียนส่งค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะว่า จะทำให้ตาลายนะครับในการตรวจงานนะครับ แต่ถ้ามีเหตุจำเป็นจริงนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ สำคัญแต่ หลักๆเลยคือส่งการบ้านในไลน์ส่วนตัวครูนะครับ เอาละครับทบทวนคำถามอีกครั้งหนึ่งนะครับ นอกจากการใช้อินเทอร์เน็ตด้วยโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome นักเรียนเคยใช้โปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์อะไรอีกบ้างนะครับ จะเขียนแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาหรือจะอัดคลิปส่งมาก็ได้นะครับ เลือกวิธีการที่ นักเรียนคิดว่าสะดวกที่สุดนะครับแล้วก็ ตรงประเด็นที่สุดนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับครูขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับนักเรียนครับ